สวัสดีครับตามปะสานายฮ้อยครับ ตาลเริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกบักใหญ่เลยครับนี่ อู้ เด้อครับขยายตาลทำขนม ครับ ใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ หมวกยังไม่รุดครับใหม่ๆอยู่เลย กับตาลทำขนมครับพี่น้อง ขนมตาล โอ้นี่ลูกนึงครับนี่ แต่นี่รุดนานตกนานแล้วครับนี่หมวกรุดแล้วครับ ครับ ขนมตาลครับตาลกำลังสุกแล้วครับ เหลืองอ้อยต้อยเลยครับนั่นครับ หอมครับหอมตาลสุก อืม ครับ เอาพี่น้องแพะหาย เผลอแป๊บเดียว ไปถึงนู้นแล้วครับนู่น ครับพี่น้อง ไม่ได้มาทั้งนี้หลายวันครับ กฐินกับปอกษาได้คลองเริ่มรัดงามแล้วครับนั่น ยาในคลองก็เริ่มมีเริ่มยาวแล้วครับ แป๊บนึงครับโอ้ลื่น ครับ ยาในคลองเริ่มยาวแล้วครับ แต่ว่าทีมงานผมไปไหนดูครับนั่นน่ะ ครับเต็มป่าอ้อยนู่นครับ ไปทำรุ่นอ้อยครับนั่น เขาไปทำรุ่นอ้อยครับกินใบกระถินกับใบเครือต้นหมาในป่าอ้อยครับนั่น แต่อ้อยสุกขนาดนี้เพียเขาไม่กินครับ หาทำรุ่นครับนั่นเดินไปนู่นแล้วครับนั่น หากินยากินเครือในป่าอ้อยครับ ตัวเมียกำลังเป็นทับตัวนึงครับนั่น คุ้มกันอยู่นั่นแหละครับนั่น อ๋ออ๋อ ครับพี่น้อง สมคีดีน้อยกับใดกระถินในป่าอ้อยครับนั่น เลือกกินแต่ไว้เก๋ๆครับไว้อ่อนไม่กิน ไว้กินมันหลังครับ สุมขี้ดื้อแล้วครับนี่ น้องมิ้งครับนั่น หมาก็เริ่มกินกระถินกันเป็นครับกินกระถินกินยาเห็นไหมไม่เป็นแล้วครับนี่ นี่ครับยาขน ยาเป็นกอๆนี่ครับ ใบไม้เลาะคลองก็มีครับนั่น กระถินพอกระสากำลังรัด เมื่อเช้าไปดูบ่วงดักหนูก็ไม่ถูกครับ กับดักหนู ไม่ได้สักตัวครับ เลยมาถ่ายแพะครับ มาถ่ายแพะลงครับ ก็อยากจะทำคลิปหลายๆแนวครับลงตะแพะตะแพะหลายแล้วก็จะเบื่อครับ หาดักหนูหาตอนกคุมครับ แต่ช่วงนี้แรงครับ นกคุมไม่ค่อยอืดครับเขายาก เลยไม่ได้หาตอครับนกคุม ดักหนูก็ไม่ได้ครับ หมายนางฟ้าก็ได้มาแค่สามตัวครับ วืดมาสามวันแล้วครับ เช้านี่ก็ลั่นก็มีครับ ลั่นก็มี บ่วงลูดก็มีครับแต่ว่าไม่ได้สักตัวครับ ยาขนก็งามครับไม่รู้จะไปไหนกันแล้วครับนั่น บางตัวก็กินบางตัวก็เที่ยวแล้วครับนั่น ถ้าตัวไหนกินก็อิ่มแล้วครับนี่ หยุดกิน ถ้าตัวไหนมัวแต่เดินเที่ยวก็ไม่ได้อิ่มแล้วครับครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง โดดขามไปฝั่งนู้นนี้แล้วครับนั่น หากินไอ้ใบกระถินครับที่นี่ นี่ครับพี่น้อง ไม่ใช่อ้อยเด้อครับนี่ ยาเนเปียครับ ปลูกเอาไว้ข้างบอดข้างคอกแพะนู่นแหละครับนี่ น้ำพัดมาครับมาติดอยู่ตรงนี้เลยเกิดเลยครับนี่ แต่เป็นต้นแบบนี้เขาไม่ค่อยกินครับนี่ เขาไม่ค่อยอยากกินครับ ว่าต้องไปซับครับยังที่กิน ใส่เครื่องซับเครื่องปาดบดให้เขาครับแล้วก็ใส่ล่างให้หัวหารให้เขายังยังจะกินครับ ต้นก็คือต้นอ้อยนี่นะครับ ลำก็คือลำอ้อยนี่ครับ ไปปลูกกระชัยต้นชัยลำนี่ครับปลูกคืออ้อยนี่นะครับ บางคนเขาก็เสียบเอาคือมันครับบางคนก็ฝังดินเอา นี่ครับ แตกตามีตาคืออ้อยนี่แหละครับนี่ แต่ยืนต้นแบบนี้ไม่กินครับ งามเย็นครับนั่น ก็ว่าต้องซับครับ ใส่เครื่องซับยังที่กิน ครับพี่น้อง หลังจากเดินเล่ไปเล่มาอยู่พักนึงครับ เริ่มสงบกันแล้วครับนี่ มาจบอยู่ตรงไอ้ป่าแฟงเก่านี่ครับ อย่าขนงามคลองคลองอีกในคลองงามๆก็ไม่กินกันครับนี่ มาหากินใบไอ้หน่วยไต่ใบครับ ป่าพักป่าแฟงเก่านี่แหละครับนี่ ต้นไม้บนเขาปีนี้ก็ไม่รัดไม่เขียวเลยครับนั่น ตายหลายครับ แรงนาน เลนแผ่นดินอยู่นั่นครับ หนาฝนถ้าเกิดกระไถไร่มดนี่ก็ บนเขาไม่มีแนวกินแล้วครับที่นี่ ครับ เลนแผ่นดินเลยครับนั่น ปีกายเนี่ยก็ยังว่าสีเขียวครับปีนี้เลยเห็นแผ่นดินเลยครับ ต้นกระถินตายหลายแล้วครับ กินไปกินมากันดับแนวเลยครับกระถินรัดไม่ทัน อยู่กันกุ๊บเลยครับที่นี่เงียบสงบกันแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หน่วยใต้ใบครับแพะกินดีครับนี่ นี่ก็น้องรัดครับนี่ แม่ตายครับเลยได้ป้อนนม หมดไปหลายลังแล้วครับนี่ กินในใต้ใบครับ สุมนึงไปถึงสุมนึงก็ไปถึงนู้นแล้วครับนั่น สุมกินในใต้ใบก็อยู่นี่แล้วครับ มีแต่ต้นไต่ใบทั้งนั้นแหละต้นเขียวๆนั่น แพะเขากินดีครับ กินเอากินเอาเลยครับนั่น ยายตอง ยายน้องยายข้าวต้มครับ สมขี้ดื้อยังอยู่นี่เลยครับนี่ คันได้กินก็ไม่ห่วงอะไรแล้วครับนั่นแล้วก็หลงฝูงเขาครับ ครับพี่น้อง ออกจากป่าพักชีมาเข้าป่านี่ครับ กินได้แป๊บเดียวครับทะลุผู้โป่งมาถึงนี่เลยครับถึงบ่อเลยครับนี่ แวะกินน้ำกันครับ หมายซ้อมสกิปปิ้งผมกับน้ำเต็มแล้วครับ เดี๋ยวหลังต้องหาโอกาสมาซ้อมครับนี่ หมายซ้อมสกิปปิ้งครับ อ่าอ่า สมขี้ดื้อกำลังเล่นตะกายกรรมครับไต่นาผาฟังบอลครับ เดี๋ยวจะตกน้ำกันได้แล้วครับนั่น ฝนตกสองทีครับ แรงๆสองที น้ำเต็มบ่อแล้วครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนกันแล้วครับนั่น บางตัวก็ไวยนากะขึ้นคอกครับบางตัวก็ยังห่วงกินอยู่ ครับพี่น้อง นี่ครับยาเนเปีย สั้นๆแบบนี้แพะกินดีครับ กินจนว่าเหียนเลยครับนี่ แต่เนเปียก็ปลูกไว้แถวนี้แหละครับ แต่ว่าน้ำพัดไปเกิดอยู่คลองนะครับข้างป่าอ้อยนะครับนี่ นี่ก็แรงนานโพดครับตายหมดแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะต่อครับ เขียวๆอยู่นี่มันยาเกิดใหม่แล้วครับนี่ หาเล็มยาอ่อนกันครับ แต่ช่วงนี้ยาอ่อนให้กินหลายก็ไม่ได้ครับยาอ่อนท้องอืดง่ายๆเลยครับนี่ สันๆแบบนี้กินดีครับนี่ แต่พอยาวพอต้นใหญ่แบบ ริมคลองริมป่าอ้อยไม่ยอมกินครับเดินหนี ขึ้นไปนู่นแล้วครับหากินใบไม้ครับนั่น